สวัสดีครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่อำเภอบ้านฉางนะครับผมวันนี้นะครับเราจะพากันไปกินปูดองนะครับผม จะเป็นยังไงนะครับชื่อร้านอะไรนะครับเดี๋ยวผมจะพาไป กินกันวันนี้นะครับผม วันนี้นะครับจะพาไปกิน ปูดองน้ำปลานะครับ ที่ร้านปูดูโอนะครับผม ร้านนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งสาขา ของระยองนะครับผมอยู่ที่อำเภอบ้านฉางนะครับ ถ้าใครมีโอกาสมาเที่ยวที่จังหวัดระยองนะครับก็สามารถแวะมารับประทานได้นะครับผมมีทั้งสาขาบ้านฉางนะครับแล้วก็ในตัวเมืองระยองเลยเนาะ สำหรับที่ตั้งร้านนะครับก็สามารถ พิมพ์ search หาใน Facebook ก็ได้นะครับหรือว่าจะ เฟซหาในแผนที่ก็ได้เนาะ ซึ่งร้านนี้นะครับเป็นร้านที่ ค่อนข้างที่จะ ดังมากๆเลยนะครับในจังหวัดระยอง โอเคเดี๋ยวเราไปที่ร้านกันเลยดีกว่าครับผม มาครับผมได้เวลานะฮะ จัดเต็มนะครับ มีอะไรบ้างฮะเดี๋ยวมาดูกันก่อน มีกุ้งแม่น้ำนะครับกุ้งแม่น้ำเผานะครับผม มีปูไข่นึ่งนะครับ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
มีอูนินะครับเราสั่งอูนิมากล่องนี้ก็
อืม
มาจากญี่ปุ่นเลยนะครับมีแซลมอน ยำเกาหลีใช่ไหม ปูผงกะหรี่นะครับ มีปูไข่ดองน้ำปลานะครับอันนี้ไฮไลท์เลยนะฮะ หอย นางรมจากสุราษฎร์ธานีนะครับสามตัวตัวใหญ่ๆเลยนะฮะดูเทียบกับหยิบให้ดู
พ่อกินอันนี้
เบลเลอร์เลยนะครับ ตัวใหญ่กลัวจะไม่อิ่มนะครับเราก็เอาชุดเล็กมาด้วยนะครับผม ทั้งหมดก็ประมาณนี้ฮะ กินอูนิก่อนนะครับ
ธุรกิจครอบครัว ธุรกิจครอบครัว
อูนิจากญี่ปุ่นนะครับ ข้าว ตามด้วยอูนินะครับ คำโอะโอะ สักสองตัว ซีฟู้ดก็ ใส่ลงไปตามชอบเลยนะครับผม อืม อันนะ ไข่ปลา อืม เป็นยังไงล่ะ ฮะแด ประมาณนี้นะฮะ น้ำจิ้มเล็กน้อยไม่รู้จะเข้ากันไหม
แม่ตอนกับพ่อน่าทำจะทำให้ดู
อืม เรียบร้อยครับ
โอ้โห
แล้วก็อ้ำเลยครับผม
ไม่ลื่น
อืม มัน ลองดูแซลมอน อืม คำโอะโอะ คำโตโต ต้องใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดน้ำบ่ เรียกจะว่าปันได
นี่ไง รถของเรา
อือหือ อือหือ
หายเลย
เออหอย นางรม จากสุราษฎร์ธานีนะครับมันต้องกินยังไงวะ เนี่ย เรื่องกินหอยไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่ครับ อ่าแล้วไงต่อ ตักเลยใช่ไหม อืม คำโอะโอะ โอ้มองได้คนนอกนี่นะ อืม คำใหญ่โพด เดี๋ยวหาว่าส่วนด่วนนะครับ อืม มาคำใหญ่
อ่ำซับเบิด ตึ้ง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 
ขอท่าขอท่า เอาเบิ้งปูหนึ่ง อ่าตำปลาปูไข่นึ่งนะครับอืม นี่ วะตักลาดเหรอเนี่ย โอ้ ไม่อยากพลาด เอาจะข้าหัวกินกิน <laughs> ตามชอบ อืม อืม
อืม อืม
อืม แล้วก็มักเด้อ ครับยก ปูไข่นะครับปูไข่ น้ำแข็งละลายแล้ว แช่แข็งมาครับเรา ก็เลยรอให้น้ำแข็งละลายสักสักหน่อย ดูไข่ดูไข่ ปากกาไปโหลดเด้อ อืม อ๋อ มันก็แสบแท้ กุ้งแม่น้ำเผานะครับ ตัวขนาดสามนิ้ว นะ ดูมันกุ้งมันกุ้ง จิ้มครับน้ำจิ้ม อืม นี่ กินมันกุ้งก่อน อืม เบิงเบิง อืม มันตัวเบิ้ง บ่ยากบ่ยาก นี่ อืม น้ำจิ้มของเขา น้ำจิ้มของเขาอร่อยนะครับ แนะนำเลย ของก็สดนะครับ อืม อืม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ ปูดองน้ำปลาก็ปูนึ่ง ยังมีอีกหลายเมนูนะครับที่ร้านนะครับก็สามารถสั่งไปกินได้นะครับร้านเขามีส่งทั่วประเทศนะครับหรือยังไงก็ลองเข้าไปดูที่ที่เพจของเขาเดี๋ยวผมจะขึ้นข้างล่างให้นะครับก็ลองโทรสั่งหรือว่าลองลองมากินกันดูนะครับหรือว่าถ้าใครผ่านมาแถวนี้นะครับ อำเภอบ้านฉางหรือตัวเมืองระยองนะครับก็สามารถ แวะมาหามารับประทานกันได้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ